สบายดี
สบายดี
นี่ไอ้คุณมายัง คุณมาทำอะไร
คุณมาทำอะไร
สบาย
อาหารสัตว์ไทย
ดีละเรื่อง ว่าปลาทูนี่ก็เขาจะเอาแต่เนื้อมันเนาะ
แม่นแม่น
คือคลิปนี้ทุกคนเมนูนี้เราได้เอาคลิปมา reaction เมื่อวานนี้แหละ เป็นคลิปที่ว่าน่ากินไล่ ปลาทูผัดใบโหระพานะทุกคนกิน
อ๋อทุกคน <coughs> กินนี้ที่ว่าสุนแหง นะคะปิดท้ายด้วยใบโหระพาลงไป
ซาโซของจริง
ไม่ชอบเป็นคนเดิม
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พบกับสองของโซแซ่บนัวครัวไทยลาวเนาะ มื้อนี้โซโซก็ได้มีเมนูหนึงทุกคนที่ว่าเราได้ reaction ไปก่อนหน้านี้ยังแต่คน สวัสดีกองกันบ้างนั่งกับแม่ไหม
สบายดี
เจ้าสิเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
นั่งดีๆ นั่งดีๆนั่งดีๆกันสวัสดีดีๆกัน
สบายดี
เบิ่งกองกันเนาะ สบายดี
สบายดี
นี่ไอ้คุณมายัง คุณมาทำอะไร
คุณมาทำอะไร
สบาย
อาหารสัตว์ไทย
ช่วยพ่อกับแม่
เฮ็ดยัง
แม่ของบริจาค
เมนูหยัง
ไม่หนูไม่อยากของบริจาค
ป่ายัง
ปลาชู
ปลาทูเป็นแล้ว
ปลาชูน้อยให้เป็นน้ำนั้น
ย่างไฟให้มันสุกก่อนมา เอาละเดี๋ยวโซโซจะมาเฮ็ดเมนูมื้อนี้ก็คือปลาทูผัดใบโหระพาทุกคนซึ่งว่าเมนูนี้ถือว่าเราก็บ่เคยกินจักเทื่อเด้ทุกคน ที่ว่าเอาใบโหระพามาผัดหรือว่ามาเป็นเฮ็ดเป็นอาหารคาวเนี่ยเนาะส่วนหลายใบโหระพาอยู่บ้านโซโซก็จะเห็นส่วนหลายจะมีแต่กับแต่เฟอทุกคน อันนั้นจะถือว่าแบบบ่ค่อยได้มาเฮ็ดกินจังซั้นหรือว่าไปใส่กับพวกพันธุ์ต่างๆหั้นน่ะ
ไฟไหม้ป่าแล้วโซโซ ไฟไหม้ป่าแล้ว
วาย
พลิกไปพลิกกับเบื้องกับด้าน ดีละเรื่อง เพราะเขาใช้วิธีการย่างเอาเพราะว่าบางคนก็ทอดบางคนก็ใส่หม้อไร้น้ำมัน
แม่นแม่ มาเริ่มแรกเราต้องได้มาตำ นั่นจะเป็นที่ว่าได้พริกแกงได้บ่พริกขั่วเนาะ
เป็นเครื่องพริกแกงนั่นแหละเครื่องคั่วเครื่องพริกแกง
เริ่มแรกซาโซจะตำเผ็ดแห้งก่อนทุกคน
มีอะไรโซโซ่แนะนำก็ได้ว่า
ตึงจะเป็นพริก <laughs> ตึงจะเป็นมะพริกแห้งทุกคนแล้วก็จะมีพริกสดจินดาแล้วก็จะมีผักเทียม
มันเขาคือจะเป็นนี้ลงไป
มันเผ็ดก็ลูกมันเผ็ดเลย
ให้แม่ตำนี้แล้วก่อน
คุณอย่าออกมามันกระเด็นเข้าตาเด้
ตำก่อนไหม มาทุกคน เดี๋ยวซาโซก็จะเข้ามาแกะปลาทูไว้ก่อน
ว่าปลาทูนี่ก็เขาจะเอาแต่เนื้อมันเนาะ
แม่นแม่น
คือคลิปนี้ทุกคนเมนูนี้เราได้เอาคลิปมา reaction เมื่อวานนี้แหละ เป็นคลิปที่ว่าน่ากินไล่ ปลาทูผัดใบโหระพานะทุกคน ซีซั่นแบบจัดจานกันเลยเดี๋ยวซาโซแกะเนื้อปลามาก่อน
ขี้มัน
ต้องใจออกกลางดีๆเดี๋ยวซาโซ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน วันนี้ก็แบ่งหน้าที่กัน ตามสไตล์ของพวกเขาทุกคน เครื่องพริกแกง เครื่องคั่วเครื่องแกงนะทุกคน พิมพ์กันมาตำซอยซาโซ เพราะเขาตำอยู่ในโต๊ะแล้วมันบ่ละเอียดทุกคนก็เลยว่า ตำชะลุ่ม ที่จริงนะทุกคน <laughs> บ่าววิวกับซาโซว่าจะเฮ็ดเมนูอันนี่ก็ไก่แห้งผัดจังจักอย่างนี่แหละเนาะที่ว่าเป็นคลิปที่พวกเราเอามา reaction เลยคนน่ากินแฮงแต่ว่าเฮาไปซอกซื้อปีกไก่บ่ได้ทุกคน ปีกไก่อันที่ว่าเขาขายอยู่ในอันซูเปอร์มาร์เก็ตนะเป็นปีกไก่นุ่มๆแซ่บๆนั่นแหละที่ว่าเฮามักเอามาเฮ็ดอาหารไทยแหละ ปรากฏว่ามื้อนี้หมดนะทุกคนมันหมดแล้วไปซอกซื้อบ่ได้ก็เลยว่าเปลี่ยนเมนูเอาเมนูอันปลาทูผัดใบโหระพาก่อนเดี๋ยวเมนูไก่ผัดแห้งประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันนะทุกคน นี่เนื้อปลาทูหน้างอคอหักทุกคน
น่าแซ่บแฮง
สองโตก็ถือว่าได้หลายเด้อ เนื้อหลายเนาะปลานี่เนาะ
แม่นแม่น
เดี๋ยวรอท่าเบิ่งขั้นตอนต่อไปทุกคน ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พวกเราเด้อกดแชร์ออกไปหลายๆทุกคนแล้วก็ช่วยสนับสนุนโดยการเบิ่งโฆษณาให้แด่ นะจ๊ะ มาพร้อมลงมือแล้วทุกคน กระทะใสๆงามๆ
เริ่มแรกซาโซจะข้อผัด อ้อย ผัดพริกแกงของเราในที่เราได้ตำไปเมื่อกี้ก่อนบ่พิมพ์
ก็จะตำแบบหยาบๆเด้อทุกคนตามสูตรนะ
โอ้ แม่น ถือว่าดุเดือดแห้งเลยบ่พิมพ์
แม่น
ซีซั่นนี่
บ่พิมพ์ว่าเครื่องพริก แกงที่เรามาผัดนี่อาจจะหลายกว่าเนื้อปลาซั่นซะ แต่ซีซั่นก็เฮ็ดกับประมาณนี้แหละนะใส่เครื่องพริกแกง
แม่นแม่นแม่น
จัดๆเผ็ดๆว่าซั่นซะ เป็นเครื่องพริกแกงที่แบบบ่ต้องมีหยังหลายค่อยๆได้มาได้ซะโซ่อีฟาดน้ำมันฟงใส่บ่พิมพ์มาเถอะว่า
แม่นแม่น
ผัดให้มันหอม
โอ้หอมแห้งคน
น้ำล้างครกเด้ออย่าลืม มันจะมีน้ำแฉะๆนิดนึง
เดี๋ยวเราจะก็ใส่น้ำล้างโคกไปเป็นนิดนึงก่อนทุกคน เอ้ย มาทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวโซ่จะข้อปรุงรสก่อน เริ่มแรกก็จะมีน้ำปลา
แซ่บตาแหงทุกคนตอนนี้คอนไฟเข้าตา
แม่ แล้วก็จะมีซอสปรุงรสนิดหนึ่งทุกคนโซ่จะกะใส่เลย แล้วจะมีซอสหอย
กิน
<coughs> อ๋อทุกคน <coughs> กินนี้ที่ว่าซุ่นแหง
<coughs> ดิเซ่มันตกกินซุน สุดยอด
ตัวนี้เมน้ำมันห้อยแล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปเติมนิดหนึ่งทุกคน
ความจัดจ้านของอาหารไทยทุกคนแต่ละเมนู
แล้วก็น้ำตาลเหยาะหน่อยนึง
น้ำตาลทรายเนาะ
แม่
ทุกคนโมโหไว้สี่ ทุกคนได้กินประจำหรือบ่เมนูนี้ทุกคน ได้คุยกันตลอดนะ
แล้วซอสโซ่ก็จะใส่เนื้อปลาถูห่อลงไปผัด
โอ้
โอ้
น่ากินมากนะทุกคน
น่ากินเห็นทุกคน คือว่าตัวนี้ก็จะเป็นครั้งแรกแล้วทุกคนที่เราได้ใส่โหระพาลงไปผัด
กินกับปลาทูจังจ้ะ
แม่น นี่นะทุกคน
น่ากินมาก
แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบโหระพาลงไป
ว้าว
เป็นเมนูง่ายๆทุกคนที่ว่ากินข้าวแลงนำกันวันนี้
ผัดได้โซ่ไฟไม่หม้อแล้วเด้อนะกระทะบาง ไม่มีไฟไม่หม้อ หอมแหงทุกคน รู้สึกว่าปลาทูหอมน่าจะน้อย <laughs> แต่ก็บอกไปยัง ซีมไปก่อนทุกคน เสร็จนิดนึง
ไม่ได้น้อยได้ป่ะพี่
เดี๋ยวโซ่ซีมึงพอแล้วปลาทูจะเละละ
ต้องปรุงก่อนนะคุณ
เดี๋ยวไฟจะไม่หม้อเดี๋ยวโซ่ซีมก่อนทุกคน รสชาติ <coughs> กิน
สุดแน่กันป่ะ
สุนมาก
ใบโหระพาเนี่ยกินหอมแบบแปลกๆไว้ดูคนแบบ
สุดยอดร่างกอง
บุลือเลยทุกคน <coughs> เอาเปลี่ยนโซ่ๆวันนี้มา สีมาก่อน
ความเผ็ดนี่คือสุดยอดเลยทุกคน
เดี๋ยวจ้าไม่สิสมัคร
เอามาพิมพ์ซีมเลยซะๆเบื้องหน้าตาทุกคนเบื้องไกลๆโอ้ย
ใครเป็นผัดพริกก็ได้เลยนะ
สีสัน เดี๋ยวซะโซ่มา อึบ
รสชาติแซ่บแบบอีบาจะได้ปะ
มา ปลาทูผัดใบโหระพา กินเนี่ยบ่ยักดมแล้วทุกคนเพราะว่าเขาดังไล่ละแซบดังหู้แซบตาไปหมด
เป็นได้
ดูเดือดมาก
สุดเลย รสชาติได้รับบ่
แมนจะออกหวานอ่อนๆแล้วก็มีเค็มตามทุกคนแล้วก็ความเผ็ดความหอมของอัน เครื่องผัดของเฮาเครื่องพริกแกงที่เอาไปผัด ว้าวใบโหระพาก็มาปิดท้ายทุกคนหอมแหงมาเอาโซ่จัดกินข้าวกันเลย เดี๋ยวจะทายให้ทุกคนได้เบิ่งงามๆทุกคนให้ทุกคนน้ำไหลไล่น้ำพวกเฮา
มา
ซาโซของจริง ของจริงมาคนมื้อนี้ก็เฮาจะแบบ ข้อถือกองแล้วก็กินไปนำ น่ากินมากขอบใจซาโซ นี่ทุกคน อุ้ยซีซั่นทุกคนจัดจ้านกันเลยทีเดียวเชียว มา ต้องมีใบโหระพามีพริกเข้าใส่นำกัน
คันถ้ามีใบกะเพรามาใส่คือน่าจะเป็นกะเพรานะบ่พิมพ์เนาะ
กะเพราปลาทูป่ะ
แม่นแต่ว่าเอาใบโหระพามาใส่ซะโซก็ยังคือกินบ่ออกเด้อทุกคนหั้นน่ะ
อ่ะซาโซ ตามกันก่อน
มาทุกคนชี
ซน
ปลาทูผัดใบโหระพา
กลับมาทุกคน หมดเหลือเข้าหมดจานอีกจะเมนูหนึ่งนะ
อืม ที่จริงปลาทูมันมีรสชาติเฉพาะของมันอยู่แล้วบ่พิมพ์
แม่น ผมเผ็ด
เมนูที่เฮ็ดมันยังมากะยาทุกคน ถือว่าเป็นหยังกะยา
โอ้
ส่วงแน่นอน
แมนเอาเป็นแบบรสจัดเลยเนาะ
แม่นสุดเลยทุกคน
อันนี้นะทุกคนที่ว่าเราเฮ็ดใส่พริกเยอะนะเพราะว่าเราเห็นสูตรเขาเฮ็ดอะส่วนหลายก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย
แม่
จะใส่พริกเยอะๆจัด
อืม รสชาติกลมกล่อมแฮงทุกคนแซ่บ
อ๋อ
เวลากินแล้วมันจะหอมใบโหระพาแบบอ่อนๆติดมาเข้าดังก็นะบ่พิมพ์เนาะ
อือฮึ ความเผ็ดของพริกอัน ซ่องสนิท พริกแห้งกับพริก
เขาเจ้าเอิ้นว่าอิหยังบ่พิมพ์เมนูเบิ่นข้าวหั่นทุกคน แม่นบ่
แม่นคล้ายๆแบบว่าเมนูเปลืองข้าว
แม่น
เพราะว่ากินแล้วมันข้าวจะหมดหลายเพราะว่าเมนูมันแซ่บ
เพราะมันแซ่บแล้วก็แบบมันเผ็ดรสจัดจ้านนะคะก็เลยว่าต้องได้เอา
เนาะ
มากินซะหน่อยเอาข้าวสลัดเดี๋ยวเขาไม่ <chuckles> ก็เลยต้องได้เบิ้ลข้าวหลายๆนะทุกคน สำหรับความคิดของโซโซเองเหรอจ้ะ
ที่จริงก็คือ มันแซ่บแล้วข้าวหมดนั่นแหละ
อืม
แซ่บหลายแล้วเปลืองข้าว รอทุกคน อ่ะ ขอตั้งกองเติมนิดนึงทุกคนเพราะว่ากำลังเข้าที่เข้าทางแล้วความแซ่บ
แม่น แบบหยุดบ่ได้ด้วย
ความเผ็ดนี่บ่ให้เว้า ตอนนี้บ่พิมพ์เหงื่อแตกแล้ว บ่ไว้สิกินข้าวเย็นกันแล้วหรือบ่ทุกคนมาเด้อกินกับพวกเราอีก
อือฮึ
แซ่บๆคือเก่าอาหารไทยเด็ดๆ เดี๋ยวต้องขอบอกกันว่าทุกคนเมนูปลาทูอยู่บ้านพวกเขานะ ส่วนน้อยนะจะมาเฮ็ดเพียงแค่2-3อย่าง2-3เมนูเนาะหลัก
แม่นๆ
ๆแต่ว่าอาหารไทยนี่แบบ แปลได้ทำได้เป็นหลายๆเมนูเลยซะโซ
หรือมื้อหน้าเราลองเอาเนื้อมาผัดก็น่าจะได้บ่บ่พิมพ์ผัดใส่ใบโหระพาเนี่ย
ได้คือกัน
แทนแบบปลาทูหั้นน่ะ
อืม
แต่ว่ากลิ่นจะบ่ได้ค่อยแรงส่ำกับใบกะเพราเนาะ
ก็แซ่บอีกแบบ
อืม
มีเมื่อวานนี้ คลิปให้เรา reaction มี FC คอมเมนต์บอกว่า
อืม
ถ้าทำคลิปเกี่ยวกับอาหารไทยนี่10 ปีก็บ่หมดโซ
เป็นหยัง ความหมายว่าเป็นหยัง
เพราะว่า อาหารไทยยังมีหลายแห่ง
อ๋อ
ไม่แบบเราทำคลิปอาหารเนี่ยนะ ยังเยอะมาก ประมาณนั้นแหละ ก็แม่นความจริงเลย คือเมนูปลาทูนี่นะซะโซ อาหารไทยนี้ทำ เมนูปลาทูนี้ออกมาได้หลายเมนูกันเลยเป็นร้อยเป็นพันเมนูมาพอไป ไอ้คนมากินข้าวไว้ เฮ้ย เห็นได้ปะ
เผ็ด
เผ็ดติ
<laughs> คุณไฟไส้ไปยัง
ช่องไฟมันมืด
เดี๋ยวนี้ซึ่งว่าบ้านของซะโซก็เริ่มพายุจะเข้าทุกคน ฟ้าลมแล้วทุกคน ฝนน่าจะใกล้ตกแล้วนะบ่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เอาแรงทุกคน
อือฮึ อ๋อเผ็ดเหลือเกินทุกคน
เดี๋ยวก็จิกนมใส่แล้ววะ
กินน้ำแล้ววะ
<chuckles>
แต่คุณบอกว่าเผ็ดแล้วให้ไปกินน้ำใส่
ลมแรงมาแล้ว
ก็มี FC ได้คนเนี่ยบอกให้เขาว่า ให้น้องแทนคุณมาออกคลิปนำเยอะๆ <laughs> ได้นะทุกคน แต่ว่าแค่ซี่แหละเดี๋ยวน้องก็แวบไปแวบมา อยากให้อยู่นำแบบโดนๆนานๆอยู่แต่ว่า
แม่น
อยู่บ่ได้ ยังสนอยู่ สะสมมาแล้ว
หมดไปแล้วจานหนึ่งทุกคน
เข้ามาพิมพ์ หนึ่งนิดเดียว เพราะเผ็ด เผ็ดมาก อ่ะ
เผ็ดแบบเผ็ดแต่ว่าเต็มใจกินหั้นน่ะทุกคนเต็มใจกินความเผ็ดหั้นน่ะให้มันแซ่บแรงหั้นน่ะ
เผ็ดแซ่บ อือหือ ซาโซ ซาโซคุยลมกับ FC ฮะ บอกซาโซก่อนคุยกับทุกคนฮะซาโซบ่สร้างที่คุย จะคุยอะไรเพิ่นว่าบ่ฮู้แนวให้คุย
เป็นคนแบบลมบ่เก่งนะทุกคนแล้วก็บ่ช่างสิแบบ สนทนาแบบใดก่อนซั้นซะ
ลมบ่เก่งคุยบ่เก่งแต่ว่ากินเก่ง
แม่ แซะมาจนได้ทุกคน
และเมนูนี้ซาโซให้จักคะแนน เอา ตรงๆเลย10คะแนนเต็ม10เอาให้เขาเท่าไหร่
90เลยเนาะ ความแซ่บกะถือว่าเด็ดแฮงทุกคน เป็นเมนูที่ว่าบ่เราอีกตัวนี้ซะโซยังบ่เคยเอาใบโหระพามาผัด กินแบบนี้จากเทื่อทุกคน
ส่วนแรกเราจะกินสดเนาะกินกับ
แม่น
ก๋วยเตี๋ยวลาวเฟอลาว
หลักๆก็จะมีแต่กับพวกหมี่พวกเฟอแล้วก็เอามาซะพันเนาะไม่ว่าเป็นพันซี้นพันหยังพอได้กลับหั้นนะทุกคนส่วนใหญ่จะกินเกี่ยวกับกับเป็นสดหลายกว่าแต่บ่เคยได้เอามาผัดแทนเป็นใบกะเพราแบบนี้จักเทื่อทุกคนแต่ว่ามันก็มีกลิ่นเฉพาะของมันกลิ่นที่มันแบบบ่ฉุนหลายเด้ทุกคนแต่ว่าก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง
ว่า อ่าฮะ
แม่นบ่พ่อพิมพ์
นั่นมึงเหงื่อทุกคน
บ่เหือบ่พิมพ์ทุกคน
เหงื่อออกเต็มเลย
แต่ซาโซนี่บ่มีเด้อทุกคนแห้งเผ็ดแห้งบ่มีเหือ
นี่เลือดซ่องซินเดี๋ยวบอพิมจัดการต่อนะทุกคนอ่ะ มื้อนี้ก็เป็นอีกเมนูนึงที่ว่าพวกเราไปเจอคลิปมาในตอนที่ว่าพวกเรา reaction เมื่อวานนี้ทุกคน บอกเลยว่าอาหารไทยนี่สุดจัดทุกเมนู
แม่นๆ
ความเผ็ดความแซ่บซีซั่นหน้าตากลมกล่อมแซ่บทุกอย่าง บอกเลยว่าหน้าตาของเมนูมื้อนี้ครับหน้าตาดีได้นะหน้าตาดีคือกับพวกเราสองคนคือเก่านั่นแหละ
อีกแล้ว <laughs>
ทุกคน ฝนกำลังจะมาแล้ว
แม่นๆตอนนี้ลมพัดกำลังเย็นแรงเลยทุกคน
พายุเข้า แล้วโซ่บอกพิมพ์มาไว้เพราะมีเพชร
<laughs> เอาล่ะทุกคนมื้อนี้สาวโสกับบ่พิมก็ขอขอบ <laughs>
ขอบเมี่ยงครับโซ่
กำลังสิขอบใจแล้วบ่พิมกำลังสิกินนะก็เลยว่าบ่รู้ว่าสิขอบบ่ได้ก่อน
อ่ะกระซิบเป็นยัง ไปต่อเลย
<laughs> บ่พิมก็พยายามจะให้สาวโสหั้นเว้าให้หลายที่สุดทุกคนต่างแต่ว่าสาวโสก็เวลาสิเว้าแล้วมันก็คิดคำเว้าบ่ออกหั้นนะทุกคน
มันจะกลิ่นออก
แม่นแต่กินเป็นอย่างเดียวซั่นซะ เอาล่ะ <laughs> บ่ช่างสิเว้าแท้บ่พิม
กินไล่บนระวังบอก ก็ตามนี้ทุกคนเมนูมื้อนี้ก็บอกเลยว่าจัดจ้านที่สุด ว่าพิมพ์ว่าความเผ็ดนี่น่าจะเผ็ดกว่าทุกๆเมนูที่เราเคยกินมาซะเนาะ
เผ็ดกว่าเลย
เพราะว่านี่เป็นพริกแห้งกับอันนะพริกสด
เพราะมันบ่ได้มีเราบ่ได้ใส่บ่ได้มีผักมากินกันแบบว่าคล้ายๆว่าได้เป็นเครื่องเคียงเด้แล้วก็บ่ได้มีแนวผักแนวอื่นใส่ตัดหั้นน่ะ
ใส่เข้าไป แม่น แม่นแต่ว่าพวกเรา
จะเป็นพริกสดล้วนๆเลยซั่นซะ
บอกว่านี่แหละคืออาหารที่ว่าพวกเราตามหาอีกเมนูนึงทุกคนบ่ผิดหวังที่ว่าเอาได้เอาคลิปนั้นมารีแอคชั่นทุกคนเบิ่งและมื้อนี้เราก็ได้มาขัวให้ทุกคนได้เบิ่ง มา มื้อนี้พวกเราสองคนทุกคนสองข้อลาทุกคนไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปเมนูยังดีๆแนะนำพวกเราเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์เบาๆให้พวกเราได้ทุกคนนะเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆเด้อ ว้า